อ่าวันนี้มีไปหมายคือเก่าแล้วครับนะครับ ออกหาอยู่หากินนะครับเบ็ดซุ่มเก่านะครับ นะครับ จ้ะออกเดินทางครับเดี๋ยวเจอกันครับผม ไป สวัสดีครับ วันนี้มาหอดทงหอดท่าแล้วครับหอดมองหอดไม้นะครับ หาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับ ครับพี่น้อง นะบรรยากาศทงทาบ้านเฮา นะครับคือเก่าคือเดิม นะ วันนี้ มีผู้มานำครับวันนี้นะครับ นะครับนี่คือสภาพบรรยากาศนะครับ บ้านเฮา นะครับ เดี๋ยวยางเบิ้งซะก่อนครับ นะ ไปครับ จอหันแล้ว อ่า มาแล้ว โอเค ลงเลยเลิกๆเลย นี่ครับนี่เอาใส่ซินี่นี่นี่ เอาเอาเบ็ดลงซินี่ มองเปลี่ยนไหนโอเคนั่นแหละปักสั้นๆก็ได้ ปะ โอเค ไป ออกงานเทื่อแรกก็ยังสี่ละ
โอ้ก็บ่ว่าทุกปีก็ว่ามีหมู่แล้วครับใส่แต่ว่า
ครับ
บ่บ่มี
เอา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 เหยื่อให้มันลงมองมองที่พี่เฮ็ดเออ ปักลงสีต่ำๆครับ
ต่ำอยู่เด้ครับ
ครับ
เอาอยู่บ่
โอเค ให้มันแน่นห้าประคอใหญ่มันหลาก <laughs> นะครับ สวยครับไม้นี้ ประคอใหญ่ได้อพี่น้องมึงนี่ อ่า อยู่มาอย่างไรสิสลัดครับว่าพี่น้องออกจากหัวได้ติ บุ้ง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 เดี๋ยวมึง ปลาลูกคอกปลาลูกคอกเบิ่งเบิ่ง นี่วุฒิปลาลูกคอกนี่หมูหมูไงหนึ่ง ปลาลูกคอกครับปลาลูกคอก ปลาไม้ ปุ่นแม่มัน พี่มึงเคยเห็นบ่ปลาลูกคอกนี่หมูมัน เห็นบ่ยุบยิบยุบยิบยิบไหม แม่มันต้อง แขนเด้อนี่ท่อแขนมันเด้อนี่ ฮะหมูเด้อเบ็ดกูอยู่พุ่นเด้อ กูจักว่าเบ็ดอ่ะนะ เอาเงือมาให้กินนั่น เหยื่อมา ถอดขึ้นมาเลย ถอดขึ้นมาเลย
ซ้ำเก่า
เออดูนี่ล่ะปลาเข็งหน้ามันเบิดไงล่ะนี่
อืม
มันเป็นลูกมันได้นี่แม่มันคักได้นี่ ขึ้นได้เด้มีอยู่รุ่นฟ้ามือปลาเข็งปลาเข็งไอ้ น่าจะปลาหมอเลี้ยงเขาเจ้า
ครับ
ปล่อยมันขึ้นเพื่อขึ้นมาน้ำน้ำ ถ้าปลาเข็งไงหลายหมันปลาคอไงได้บ้าน ฮะ พอด อึ๊บค่อยๆดึงมาแล้วมาแล้วปลาคอไงวะที่นี่ กำหัวสุดหางมา เอาเลย
เดี๋ยวเอาเอา
เอาไปถอดแล้วกัน
เอาเลย
เอาพี่อย่าถ่ายกันมาเลย
เออลงเลยปิดเลย โอเค ไม้ปลาคอไงล่ะครับนี่ มา เสี้ยนเบ็ดมาเอง เด้อมึงหูจักมึงหูจักเจ้าของเด้อ ปักต่ำๆครับลอยๆปักลอยๆนี่นี่เอาใส่หมองเป็นแปลนนี่ เอาเหยื่อลงหมองเป็นแปลนนี่ครับปักรอๆตีนพี่
เอา
ปักรอๆตีน ปักอยู่หัวโปรตีนเจ้าของพี่ เอาเบ็ดแม่ปัก ยกเบ็ดขึ้นมาอีก โอเคนั่นแหละเออนั่นแหละโอเค เนาะ โอ้ย
ที่บดกัน
ถือปลาเข็งบ่เอาเด้อมึงนี่นะ ปล่อย เอาเอาแต่ปลาคอกับปลาดุก ฮะ โอเคปะ เอาแล้ว เอาเริ่มเปลี่ยนปลาแล้วบัน หลังจากปลาเข็งเป็นปลาโลด ให้บุม บุม ดุกบุม เหมียงอ๋อ อ๋อ อ๋อ ระวังเลยอุ้ยลุกไงลุกไงฮึบฮึบ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วลุกไงไหมแม่ ฮะเป็นไหนบ้านฮะ เป็นไหน
นี่นี่ยังเลยนี่
ดุกใหญ่เลยครับ
มีหอยจิปม
ฮะ
มีหอยจิปม
ใส่
นี่
เอาแม่เอาแม่จับมานี่จับเนี่ย เบ็ด
รถไฟดีขนาด
เอ้า
เฮ้ยของแท้
เอาหายไปไหนแล้ววะ
ครับผมเช้านี้มาเก็บเบ็ดครับ นะ ไปเดี๋ยวเพิ่งเข้าไปดูเมืองกันครับ นะ รุดป่ะ
รถ
โอ้รุดอีกเลย โอ้รุดแล้วครับ โอ้ยวันนี้ไม่ยามเนาะ
อืม
รุดอีกแล้วปลาลุกแล้วเนี่ย
จะหลุดไม่เข้ากับแบบนี้นะครับ
อืม ย้อนกันแบบนี้เห็นบ่
ครับ
ไป เอาว่า เนี่ยก็ตองหน่อยบ่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เบ็ดเท่าไหร่ เอาแล้วเอาแล้ว
นี่กระดอง
เห็นบ่ ปลาตองหน่อยปล่อยมันบ่ปล่อยมันก็ได้ นี่เอาละ ปลาตอง ตองหมกตองหมกตองคือกันว่ะ เห็นไหม
แม่นเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละเอาละ เห็นไหม ดึงขึ้นมาเลย โอ้ขึ้นมา
โอ้ปลาดุก
โอ้ยบักดุกครับเฮ้ยนี่แหละมาแล้วมาแล้ว เสร็จดุกไงดุกหน้าครับระวังระวัง ระวังครับพอปลาดุกมัน นี่ยังครับ เนี่ยเห็นบ่แต้มตัวนี้เห็นบ่ ไม้มัน หัวได้ปลามองอะไรมันจะถูก โอเคสองแต้ม ตอนเช้าครับ อ่ะ อ่ะ เสร็จสิ้นภารกิจครับอีกมือหนึ่งนะครับ ได้เบ็ดขึ้นมานะ